ทุกคนเชื่อว่าผีมีจริงไหมครับสำหรับคนที่เชื่ออยากลองพิสูจน์มันหรือเปล่าวันนี้สองหนุ่มจาก Ghost Lab จะมาพิสูจน์ความจริงให้เห็นกันไปเลยว่าที่จริงแล้วผีมีจริงหรือไม่ก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปฝากกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆในช่องก็สามารถรับชมได้มีสปอยหนังที่สนุกๆมากมายเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยหนังเรื่อง Ghost Lab กันได้เลยครับ หมอวีกำลังนอนอยู่ที่โซฟาเสียงโทรศัพท์ดังปลุกให้เขาตื่นแต่เมื่อลืมตาขึ้นมาเขาก็ต้องตกใจสุดขีดมีหุ่นมากมายยืนเรียงรายอยู่ตรงหน้าแหมเราก็นึกว่าผีหลอกเขาเดินออกมาจากห้องพักแพทย์หมอกล้าแซวเขาว่าไหนบอกว่าไม่กลัวผีไงกรี๊ดดังลั่นเลยหมอวีเลยบอกว่ากูไม่ได้บอกว่าไม่กลัวผีแค่ไม่เชื่อว่าผีมีจริงเฉยๆพยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาเธอเล่าเรื่องเคสคนไข้ที่โดนไฟไหม้ระดับสามให้ฟังว่าเขาเผาบ้านฆ่าตัวตายเพราะน้อยใจเมียตอนเข้ามาก็มีสภาพเนื้อตัวไม่เกรียมส่งกลิ่นเหม็นหึ่งไปทั่วทั้งห้องส่วนหัวก็โดนของร่วงใส่จนเละเขาร้องโหยหวนเจ็บปวดทรมานจนขาดใจเมื่อพยาบาลเล่าจบหมอกล้าเลยบอกกับพยาบาลจูนว่าถ้าเกิดมีเรื่องเฮี้ยนๆเกิดขึ้นก็อย่าลืมมาเล่าให้ฟังบ้างนะหมอวีเลยแซวหมอกล้าว่าเป็นหมอสันก็พอแล้วไม่ต้องอยากเป็นหมอผีพยาบาลจูนหัวเราะชอบใจระหว่างนั้นเสียงประชาสัมพันธ์ก็ดังขึ้นขอเชิญคุณหมออาจองมาที่ห้องคนไข้ด่วนหมอกล้าเลยหงุดหงิดเพราะว่าจริงๆแล้วเขาชื่อว่าอาจองค์หมอวีบอกไม่ให้เขาโกรธเพราะเขาโดนเรียกชื่อนี้มาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วหมอกล้าเลยย้อนไปว่าไม่ใช่ปีหนึ่งโดนมาตั้งแต่อนุบาลแล้วทั้งสองหัวเราะและแยกย้ายกันไปหมอวีมาดูอาการของแม่ซึ่งป่วยและนอนอยู่ที่โรงพยาบาลมาหลายปีหมอกล้าแอบยืนดูเขาอยู่หน้าห้องใหม่ซึ่งเป็นแฟนของหมอกล้าเดินเข้ามาพอดีหมอกล้าเลยเล่าให้เธอฟังว่าที่หมอวีมาเรียนหมอก็เพราะอยากดูแลแม่ที่ป่วยนี่แหละส่วนเงินที่ทำงานมาทั้งหมดก็เอามาจ่ายค่าห้องพยาบาลทุกเดือนใหม่เคาะประตูชวนหมอวีไปทานข้าวด้วยกันแต่เขาก็ปฏิเสธตกกลางคืนรปภขึ้นมาตรวจตาทั่วโรงพยาบาลตามปกติเขาเดินผ่านหน้าห้องดับจิตแต่แล้วเสียงประตูห้องดับจิตก็ค่อยๆเปิดออกเขาจึงหันหลังกลับไปดูแล้วค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ๆแต่ขาเจ้ากรรมก็ดันสะดุดชั้นที่วางอยู่หน้าห้องจนล้มกระจัดกระจายขณะที่กำลังก้มเก็บของอยู่นั้นเสียงอะไรบางอย่างก็ดังขึ้นเขาจึงเดินตามเสียงไปดูหมอวีและหมอกล้ายืนกดขนมอยู่ด้วยกันหมอกล้าถามหมอวีว่าผีมีจริงไหมหมอวีไม่เชื่อว่าผีมีจริงเขาอ้างว่าไม่เคยมีอะไรจับอานุภาพของผีได้หมอกล้าถามเขาเรื่องพยาบาลจูนที่แอบชอบหมอวีอยู่แต่หมอวีบอกว่าเขาต้องดูแลแม่ซึ่งแม่คนเดียวก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วหมอวีกดขนมออกมาจนถือแทบไม่หมดเขาเลยขอให้หมอกล้าช่วยถือ ขณะที่กำลังเข้าไปช่วยหมอวีถือหมอกล้าก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่างเขาทำแก้วกาแฟตกยืนอ้าปากค้างหมอวีแซวว่าอย่าใช้มุกนี้กับเขาเลยให้เอาไปใช้กับสาวๆเถอะจากนั้นก็ค่อยๆหันตามหมอกล้าไปดูมีผีผู้ชายที่ถูกไฟไหม้ยืนก้มๆเงยๆอยู่กลางห้องหมอกล้าค่อยๆเดินเข้าไปหาผีส่วนหมอวีหยิบมือถือมาถ่ายวิดีโอเอาไว้แต่เมื่อเขาหันไปดูที่มือถือกลับไม่เห็นภาพผีเหมือนกับที่ตาเห็นขณะที่หมอกล้ากำลังเอื้อมไปจับร่างผีมันก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาและหายตัวไปหมอวีตกใจจนล้มลงส่วนหมอกล้าตะโกนร้องดีใจที่ได้เห็นผีตัวเป็นๆทั้งสองเข้ามาดูกล้องวงจรปิดแต่กลับเห็นแค่พวกเขาสองคนยืนอยู่ที่นั่นหมอวีคิดว่าอาจจะหลอนไปเองก็ได้แต่หมอกล้าไม่คิดแบบนั้นเขาเลยพาหมอวีไปที่ตึกปฏิบัติการแพทย์และเข้าไปที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งหมอกล้าบอกว่าเป็นที่ที่เขาขอไว้ทำวิจัยและที่นี่ไม่มีกล้องวงจรปิดจะได้ทำอะไรสะดวกสะดวกหมอกล้าเลยเปิดคลิปให้เขาดูและบอกว่ากำลังทำวิจัยเรื่องผีอยู่เขาบอกว่าจริงๆแล้วกล้องถ่ายผีไม่ติดทำให้เราไม่มีหลักฐานว่าผีมีอยู่จริงทั้งๆที่ยุคนี้ใครๆก็มีกล้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองจากนั้นก็พลิกกระดานมาให้หมอวีดูซึ่งเป็นแผนที่เขาวิจัยเรื่องผีเอาไว้หมอกล้าเล่าให้ฟังว่าพ่อเขาตายตอนอยู่ป สอง หลังจากที่พ่อตายไปไม่นานคืนหนึ่งเขาลงมาเยี่ยวก็มีลูกบอลกลิ้งมาที่เท้าเมื่อลองเตะออกไปลูกบอลก็กลิ้งกลับมาพร้อมกับร่างของพ่อที่มายืนปรากฏอยู่ตอนหน้าแม้ว่าจะเป็นแค่แวบเดียวแต่เขารู้สึกได้ว่านั่นคือวิญญาณของพ่อคำถามว่าพ่อมาหาเขาจริงไหมติดตัวหมอกล้ามามากกว่ายี่สิบปีจนวันที่เขาเห็นผีพร้อมกับหมอวีเขาก็มั่นใจแล้วว่าผีมีอยู่จริงๆและวันนั้นก็คงเป็นวิญญาณของพ่อเขาแน่นอนหมอกล้าต้องการหาวิธีให้คนอื่นเห็นผีได้เหมือนกับที่พวกเขาเห็นหมอวีได้ฟังเรื่องทั้งหมดเลยขอร่วมมือพิสูจน์ด้วยหมอกล้าพาหมอวีมาอัดคลิปด้วยกันพวกเขาบอกว่าจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้สำเร็จเหมือนกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรือเบนจามินแฟรงคลินและจะให้งานวิจัยของพวกเขาได้ตีพิมพ์ลงหนังสือ The Experiment วารสารงานวิจัยที่โด่งดังที่สุดในโลกให้ได้หมอวีถามว่า สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเขาวิจัยอะไรมาแล้วบ้างหมอกล้าเล่าว่าเขาออกไปทำ research ถามทุกคนที่เคยเห็นผีลองพิธีกรรมไสยศาสตร์ทุกอย่างและยังไปสถานที่ที่คุณบอกว่าเฮี้ยนเฮี้ยนทั้งหมดทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศหรือแม้กระทั่งในโรงพยาบาลที่มีคนตายเยอะๆก็ไม่เคยเจอผีตัวเป็นๆเลยสักทีจนมาได้เจอจริงๆก็ตอนที่อยู่กับหมอวีหน้าตู้กดขนมทั้งสองคนเลยช่วยกันหาวิธีทำให้ผีปรากฏตัวให้คนอื่นเห็นและต้องหากลไกดังกล่าวให้เจอโดยการเจอผีให้มากขึ้นซึ่งขั้นแรกพวกเขาต้องหาผีมาร่วมทดลองด้วยกันหมอกล้าและหมอวีนั่งเฝ้าอยู่หน้าตู้กดขนมที่เคยเจอผีเมื่อครั้งก่อนแต่หมอวีชวนให้หมอกล้าเปลี่ยนวิธีเพราะพวกเขานั่งเฝ้าที่นี่มาเป็นอาทิตย์แล้วแต่ก็ไม่เจออะไรแต่จู่ๆถุงขนมตรงหน้าพวกเขาก็ค่อยๆขยับไปหมอวีรีบกระโดดเข้าไปจับและหันมาบอกว่าลมว่ะแต่แล้วหมอกล้าก็นึกอะไรบางอย่างออกพวกเขากลับมาอัดคลิปวิดีโอ หมอกล้าเล่าว่าพวกเขามัวแต่ไปโฟกัสผีที่มองเห็นซึ่งจริงๆแล้วผีมีหลายแบบกว่านั้นจากนั้นหมอกล้าก็เปิดคลิปในโรงพยาบาลให้ดูรถเข็นที่ไร้คนนั่งเข็นไปมาอยู่ในโรงพยาบาลได้เองลิฟต์เปิดและปิดเองหรือปิดไปครึ่งหนึ่งเหมือนกระแทกอะไรบางอย่างแล้วก็เปิดออกข้าวของร่วงลงมาเหมือนมีคนโยนเก้าอี้ถูกลากไปด้านหน้าอย่างแรงหรือภาพลิ้นชักถูกดึงออกมาดื้อๆหมอวีและหมอกล้าหยิบที่ตรวจวัดความร้อนเดินไปตามห้องต่างๆพร้อมกับถือวิดีโอถ่ายไว้ด้วยพวกเขาเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งซึ่งมีรถเข็นจอดอยู่ขณะที่กำลังสงสัยว่าทำไมรถเข็นถึงมาอยู่ในนี้รถเข็นคันนั้นก็เดินเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นจากนั้นก็มีคันอื่นพุ่งออกมาอีกสองคันที่ตรวจอุณหภูมิตรวจจับอะไรบางอย่างได้บนจอข้าวของบนตู้เริ่มร่วงลงมาที่พื้นตู้สั่นแรงขึ้นเรื่อยๆจนบางอันก็ล้มลงพวกเขากลับมาที่ห้องวิจัยอีกครั้งและได้เข้าใกล้ผีเข้าไปอีกขั้นซึ่งครั้งนี้เขาได้รู้เรื่องพลังงานและอุณหภูมิแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการวิจัยที่จะใช้เป็นหลักฐานอะไรได้หมอกล้าทำงานวิจัยอย่างหักโหมจนทำให้เขาผ่าตัดผิดพลาดและถูกต่อว่าจากรุ่นพี่ตกเย็นหมอกล้ามาส่งใหม่ไปภูเก็ตเธอขอเลื่อนทริปดูแสงเหนือตอนปลายปีเพราะต้องไปทำงานที่พัทยาหมอกล้าบอกว่าไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วเขายุ่งกับงานวิจัยจนลืมนัดไปแล้วใหม่รู้ทันแต่ก็เข้าใจเขาทั้งคู่หอมแก้มกันจากนั้นใหม่ก็ลงจากรถไปเสียงไลน์ของหมอกล้าดังขึ้นหมอวีบอกให้เขากลับไปที่ห้องวิจัยด่วนเพราะเขามีไอเดียใหม่จะเสนอหมอวีคิดไอเดียแบ่งเกณฑ์ผีออกเป็นผีที่รู้จักและผีที่ไม่รู้จักผีที่ไม่รู้จักพวกเขาไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามาปรากฏตัวให้เห็นเพราะอะไรแต่สำหรับผีที่รู้จักก็อาจจะเดาได้ว่ามาเพราะความคิดถึงและความเป็นห่วงหมอวีเสนอให้ไปตามติดกับคนที่เพิ่งมีญาติพี่น้องเสียชีวิตแต่การจะไปคอยอยู่ตามติดตลอดเวลาน่าจะเป็นเรื่องที่ยากถ้าจะบอกเหตุผลเรื่องการวิจัยหมอกล้าเริ่มเอาตัวเองถลำลึกมากขึ้นเขาตัดสินใจเข้าไปจีบคนไข้สาวที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายขณะที่เพิ่งเรียนอยู่แค่ปีหนึ่งแถมยังไม่เคยมีแฟนสักคนหมอกล้าเลยวางแผนเข้าไปเป็นรักแรกของเธอหมอวีไม่เห็นด้วยและคิดว่ามันล้ำเส้นเกินไปแต่หมอกล้าคิดว่ามันวินวินกันทั้งคู่คนไข้ก็ได้มีรักแรกก่อนตายส่วนพวกเขาเองก็ได้ผู้ทดลองมาร่วมด้วยหมอวีรับสายจากพยาบาลเขารีบวิ่งไปที่ห้องแม่แม่ของเขามีเสมหะเข้าไปอุดตันในหลอดลมทำให้ขาดออกซิเจนจนสมองตายรุ่นพี่บอกให้เขาตัดสินใจส่วนหมอวีนั้นก็เสียใจจนล้มลงไปเขาเข้าไปคุยกับแม่เหมือนทุกๆครั้งและเล่าเรื่องวัยเด็กที่เคยคุยเล่นกับแม่ให้ฟังหมอวินเสียใจที่เขาไม่สามารถช่วยให้แม่ฟื้นขึ้นมาได้เหมือนเดิมเขาตัดสินใจปล่อยให้แม่จากไปและขอให้แม่กลับมาหาเขาอีกครั้งหลังความตายหลังจากที่แม่ของหมอวีเสียชีวิตลงหมอกล้าเข้ามาตั้งกล้องภายในห้องและเข้ามานอนเป็นเพื่อนหมอวีขณะที่หมอวีนอนหลับอยู่ที่เตียงเขาสลึมสลือตื่นขึ้นมาลมพัดผ้าม่านตรงระเบียงปลิวไหว หมอวีมองเห็นแม่ยืนอยู่ด้านหลังผ้าม่านเขาค่อยๆเดินเข้าไปหาเธอค่อยๆหันหน้ามามองเขาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยเธอกำลังร้องไห้และพูดอะไรบางอย่างแต่หมอวีก็ฟังไม่ออกเขาเข้าไปกอดแม่เอาไว้แต่ก็สัมผัสได้เพียงแค่ผ้าม่านที่ปลิวไหวอยู่เท่านั้นแม่ของเขาหายไปแล้วหมอกล้ามองดูเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ที่โซฟาหมอวีเห็นแม่ของเขาร้องไห้และเริ่มสงสัยว่าหรือที่จริงแล้วเขาอาจจะคิดผิดที่ปล่อยให้แม่จากไปหลังจากเหตุการณ์วันนั้นแม่ก็ไม่มาให้เขาเห็นอีกเลยเขาเริ่มจมดิ่งอยู่กับความคิดตัวเองและคิดว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าจนทำให้เขาผิดปกติแต่ผลออกมาเป็นลบทั้งหมดเขามีสภาวะทุกอย่างเป็นปกติหมอวีเข้ามาหาหมอกล้าที่ห้องวิจัยเขาบอกหมอกล้าว่าจะเป็นคนตายและข้ามไปยังอีกโลกจากนั้นจะกลับมาที่นี่เพื่อทำการวิจัยต่อกับหมอกล้าเองหมอกล้าบอกให้เขาใจเย็นๆแต่หมอวีอ้างว่าเขาเป็นคนเดียวที่จะช่วยให้งานวิจัยนี้ไปต่อได้ถึงแม้หมอกล้าจะไปหลอกน้องคนนั้นมาทำวิจัยแต่ก็อาจจะมาให้เห็นแค่แป๊บเดียวเหมือนกับที่พวกเขาเคยเจอและไม่มีใครจะเข้าใจการวิจัยนี้ได้เท่าตัวเขาแล้วหมอกล้าบอกให้หมอวีตั้งสติและบอกว่าเขาอาจจะเสียใจเรื่องแม่จนทำให้เป็นโรคซึมเศร้าเขาไม่ต้องคิดสั้นแบบนี้ก็ได้เพราะยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะหมอวีบอกว่าตั้งแต่วันที่เขาเจอผีด้วยกันตั้งแต่นั้นเขาก็ไม่เคยกลัวชีวิตหลังความตายเพราะบนโลกนี้ไม่มีใครให้เขาเป็นห่วงแล้วเขาแค่ต้องการเจอแม่และอยากรู้ว่าแม่พูดอะไรกับเขาในวันนั้นหมอวีบอกว่าหมอกล้าเป็นคนพูดเองเรื่องประตูความลับจักรวาลที่เปิดรออยู่ตรงหน้าและนี่ก็เป็นทางที่จะได้พิสูจน์แล้วหมอกล้าดึงคอเสื้อหมอวีไว้และบอกว่าเขาเป็นคนดึงหมอวีเข้ามาแล้วจะปล่อยให้เขาตายได้ยังไงหมอวีบอกให้หมอกล้ายอมรับเพราะเขาจะได้ผู้ร่วมทดสอบส่วนหมอวีเองก็จะได้ไปเจอแม่ก็วินวินทั้งคู่หมอกล้าเลยบอกว่างานถ้าจะมีคนตายเขาจะเป็นคนตายเองทั้งคู่เถียงกันและแย่งกันตายหมอกล้าเลยบอกว่าเขาจะตายเพื่องานที่เขาเริ่มต้นขึ้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันหมอวีหยิบเหรียญขึ้นมาและบอกว่าถ้าออกหัวเขาจะเป็นคนไปแต่ถ้าออกก้อยหมอกล้าไปและถ้าผลออกมาเป็นยังไงก็ต้องยอมรับมันหมอกล้าดีดเหรียญขึ้นซึ่งผลออกมาเป็นหมอวีหมอวีเดินเข้ามาหาหมอกล้าและบอกว่าเขาคิดแผนไว้แล้วและจะเขียนจดหมายลาตายเอาไว้ว่าเป็นโรคซึมเศร้าหลังจากแม่เสียจากนั้นก็แค่ให้หมอกล้าเข้ามาเจอศพของเขาเป็นคนแรกส่วนงานวิจัยก็ให้เก็บไว้เป็นความลับจะได้ไม่มีปัญหากับตำรวจหมอวีบอกว่าจะรอดูชื่อพวกเขาทั้งสองคนขึ้นปก The Experiment โดยการจากโลกฝั่งนู้นหมอกล้ากำลังนั่งดูทีวีอยู่กับใหม่ซึ่งกำลังเสนอข่าวนักปีนเขาที่ตกลงมาเสียชีวิตขณะปีนเขาเพื่อทำลายสถิติครั้งใหม่ใหม่พูดออกมาว่าเธอไม่เข้าใจคนที่ทำอะไรแบบนี้เลยทำไปแล้วได้อะไรตายไปแล้วคุ้มไหม หมอวีเข้ามาอัดคลิปเป็นครั้งสุดท้ายและบอกว่านี่เป็นวิดีโอที่จะบันทึกเหตุการณ์ที่เขาจะเดินทางไปยังโลกอีกฝั่งไว้ทั้งหมดและนายแพทย์อาจองค์จะเป็นคนวิจัยจากฝั่งนี้แทนเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะออกเดินทางกันเสียทีหมอวีบอกให้หมอกล้าทำทุกทางเพื่อจะให้พวกเขาสื่อสารหากันให้ได้ขณะที่หมอวีกำลังเอาปืนยัดปากตัวเองภาพแม่และเขาในวัยเด็กก็ย้อนกลับขึ้นมาและภาพสุดท้ายเป็นภาพแม่ที่เขาเจอหลังจากที่ตายซึ่งตะโกนบอกเขาว่าพวกหนูทำอะไรกันอยู่ลูกหมอวีรีบเอาปืนออกจากปากทันทีเขาร้องไห้เสียใจกับตัวเองมากจนหมอกล้าเดินเข้ามาหาหมอวีบอกว่าเขาทำไม่ได้หมอกล้าบอกว่าไม่เป็นไรเขาจะกลับมาเองจากนั้นก็เอาปืนยิงใส่ปากตัวเองทันทีภาพตัดมาที่งานสัมมนาเรื่องการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องชีวิตหลังความตายหมอวีเดินเข้ามาบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือมากมายจากทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเขาแนะนำตัวเองและหมอกล้าซึ่งบอกว่ากำลังยืนอยู่ข้างๆเขาตอนนี้ทุกคนต่างตกใจเพราะบนเวทีมีเพียงหมอวีที่ยืนอยู่คนเดียวหมอวีบอกว่าเขาพร้อมที่จะเปิดเผยงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์บนหนังสือ The Experiment เป็นครั้งแรกและหันไปถามหมอกล้าว่าพร้อมนะครับนายแพทย์อาจองค์ขณะกำลังเปิดตัวหมอกล้าใหม่ก็เดินขึ้นมาบนเวทีและกล่าวหาว่าเขาเป็นฆาตกรที่ปล่อยให้เพื่อนตัวเองตายภาพตัดกลับมาในห้องวิจัยหมอวีตื่นขึ้นเขาหยิบบุหรี่มาดูดและเข้าไปพิมพ์ว่าวันที่เก้าสิบเอ็ดไม่มีการติดต่อมาจากหมอกล้าเขาเปิดคลิปหมอกล้าขึ้นมาดูและบอกให้เขารีบกลับมาสักทีใหม่มาเก็บของของหมอกล้ากลับไปเธอถามหมอวีว่ารู้สาเหตุที่แท้จริงบ้างไหมว่าทำไมหมอกล้าถึงฆ่าตัวตายแต่หมอวีบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลยหมอวีขึ้นมาบนดาดฟ้าตึกห้องวิจัยเขาพยายามโดดลงไปด้านล่างแต่ลมก็พัดเขาจนเซกลับมาเขาปีนกลับขึ้นไปอีกครั้งและทิ้งตัวเองลงไปทันทีแต่จู่ๆก็มีบางอย่างดึงเนคไทเขาไว้และกระชากเขาให้กลับขึ้นมาหมอวีหัวเราะเสียงดังตะโกนถามว่ามึงกลับมาแล้วใช่ไหมประตูดาดฟ้าเปิดออกเขาเลยวิ่งตามลงไปยังห้องวิจัยและตะโกนหาหมอกล้าแต่ก็ไม่มีใครปรากฏตัวออกมาหมอวีบอกให้หมอกล้าพยายามสื่อสารกับเขาจากนั้นก็หยิบคอมขึ้นมาพิมพ์งานวิจัยลงไปหมอกล้าใช้พลังสั่นลูกตุ้มให้ชนกันไปมาหมอวีพยายามหาวิธีให้กล้าสื่อสารกับเขาได้มากขึ้นเมื่อที่กล้าดึงเขากลับลงมาจากดาดฟ้าหมอวีคิดว่าตัวแปรที่ทำให้เขามีพลังน่าจะเป็นเพราะว่าเขาตกอยู่ในอันตรายเขาหยิบที่ตัดกระดาษออกมาและเอานิ้วไปวางไว้เพื่อตัดมันแต่พยาบาลเดินเข้ามาเสียก่อนทำให้เขาต้องหยุดและรีบกลับไปล็อกประตูไว้เขาเริ่มทดลองอีกครั้งขณะที่กำลังเอามีดตัดลงไปเครื่องตัดกระดาษก็กระเด็นร่วงไปที่พื้นหมอวีหัวเราะออกมาอย่างสะใจที่เขาคิดถูกหมอกล้าใช้พลังพิมพ์ทักทายเขาบนคอมพิวเตอร์ว่าสวัสดีทั้งสองคนเลยได้คุยกันอีกครั้งผ่านแชทพวกเขาเริ่มทดลองขั้นต่อไป และหาทางให้หมอกล้าปรากฏตัวให้ได้การกลับมาของหมอกล้าทำให้รู้ว่าเขามองไม่เห็นผีตัวอื่นๆและมองเห็นทุกอย่างแค่รอบๆตัวหมอวีเท่านั้นซึ่งก่อนหน้านี้กล้ามองไม่เห็นอะไรเลยจนกระทั่งวันที่หมอวีจะกระโดดตึกซึ่งเคสนี้เป็นเพราะกล้าห่วงที่เขาจะโดดตึกเลยทำให้มีพลังขึ้นมาได้หมอวีตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าเขาอาจจะทำให้กล้าปรากฏตัวได้เหมือนกับที่เราเห็นรูปร่างของลมเมื่อกลายเป็นพายุกล้าพิมพ์บอกเขาว่าแปลกตอนนี้เขาเห็นชายหาดและก็หายไปหมอวีมาหาแม่ของกล้าที่บ้านเขาเจอรูปถ่ายกล้าริมทะเลซึ่งเป็นรูปตอนเด็กๆถ่ายไว้ที่บ้านเกิดของกล้าที่ระนองวีบอกกับแม่กล้าว่ากล้ามาเข้าฝันและบอกว่าเขายังไม่ได้ไปเกิดวีกลัวว่าเขาจะเร่ร่อนเป็นสัมภเวสีขณะที่คุยกันวีก็ขนลุกซู่ขึ้นมาแม่ของกล้าก็เช่นกันแต่น้องสาวของกล้าก็ไล่ให้วีกลับไปและบอกว่าเธอไม่เชื่ออย่ามาทำให้แม่ของเธอเป็นทุกข์ไปมากกว่านี้หมอวีลุกขึ้นเตรียมจะกลับบ้านมือถือเขาร่วงออกมาและหน้าจอมีข้อความเขียนว่าขาไก่เขาเลยบอกว่าในฝันเขาได้ยินกล้าพูดว่าขาไก่ด้วยแต่ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรแม่ของกล้าเลยชวนเขาอยู่ทานข้าวด้วยกันซึ่งขาไก่น่าจะหมายถึงแกงขาไก่เมนูโปรดของกล้าวีชมว่ามันอร่อยมากจนน่าจะเปิดร้านขายได้เลยนะแม่ของกล้ายิ้มและบอกว่าเขาพูดเหมือนกล้าตอนมีชีวิตอยู่แม่กล้าขอบใจวีที่เอาความฝันมาบอกเธอเข้าใจแล้วว่ากล้าต้องการจะบอกอะไรกล้าหายไปสามวันแล้ววีพยายามหาเหตุผลว่าเขาหายไปไหนเขาหยิบที่ตัดกระดาษขึ้นมาอีกครั้งและตัดสินใจตัดนิ้วของตัวเองจนขาดแต่กล้าก็ไม่ได้กลับมาขณะที่เขารับการผ่าตัดเพื่อต่อนิ้วรุ่นพี่ก็พยายามบอกให้เขาแชร์ปัญหาหากมีเรื่องไม่สบายใจเพราะเคยมีพยาบาลเห็นเขากำลังจะตัดนิ้วตัวเองครั้งหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้วีไม่ยอมรับและต่อว่ารุ่นพี่ที่มายุ่งเรื่องของเขาใหม่มาหาวีที่ตึกวิจัยเธอบอกว่ามาหาโน้ตบุ๊กของกล้าที่หายไปวีพยายามบอกให้ใหม่เลิกหาคำตอบที่ทำให้กล้าฆ่าตัวตายแต่เธอก็สวนกลับมาว่าแล้ววีทำได้หรือถ้าสงสัยแล้วไม่หาคำตอบวีกลับมาที่ห้องวิจัยอีกครั้งแต่โน้ตบุ๊กของกล้าได้หายไปแล้ววีมาหาใหม่ที่คอนโดเธอขู่ว่าจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องตำรวจแต่วีบอกว่าเขาเพิ่งเจอโน้ตบุ๊กกล้าหลังรถเมื่อสองวันก่อนและไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเขาต้องการรู้ความจริงเหมือนกันแต่คอมก็ดันเปิดไม่ได้เพราะว่าติด password ใหม่ให้วีเข้ามาในห้องทั้งคู่ช่วยกันเดา password แต่ก็เปิดคอมไม่ได้ใหม่เสียใจมากที่เธอไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกล้าเลยเธอร้องไห้เสียใจที่เป็นแฟนที่ไม่ดีพอวีเลยเข้าไปกอดปลอบใจเธอและตอนนั้นเองคอมของกล้าก็เปิดขึ้นมาไฟล์และคลิปทดลองของพวกเขาโผล่ขึ้นมาจนเต็มจอวีเหลือไปเห็นพอดีเขาเลยรีบปิดคอมลงและบอกกับใหม่ว่าจะรีบเอาคอมไปให้เพื่อนเปิดคืนนี้จากนั้นก็หยิบคอมและรีบเดินออกจากห้องทันที วีเข้าไปในลิฟต์เขาตะโกนด่ากล้าที่เอาคลิปเปิดให้ใหม่ดูกล้าพิมพ์ข้อความในมือถือมาว่าให้วีบอกความจริงกับใหม่ไปเลยวีตะโกนด่ากล้าอีกครั้งแต่กล้าก็ยังพิมพ์กลับมาเหมือนเดิมซ้ำๆเขาบอกว่าจ้างหัวเมียมึงและปล่อยให้รู้สึกไปอย่างนี้แหละไม่ถึงตายหรอกไฟในลิฟต์ดับลงทันทีมือถือของเขามีข้อความขึ้นมาให้บอกความจริงกับใหม่ไปและลิฟต์ก็ตกลงไปค้างอยู่ชั้นสิบสามเขาพยายามกดขอความช่วยเหลือและเปิดประตูลิฟต์ออกขณะกำลังปีนออกมาลิฟต์ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งวีปีนออกมาได้ทันเวลาพอดีก่อนลิฟต์จะตกลงไปเขาตกใจมากแต่แล้วลิฟต์ก็กลับขึ้นมาเปิดตรงหน้าเขาอีกครั้งพร้อมกับข้อความบนมือถือว่าให้บอกความจริงกับใหม่ไปเลยใหม่มาหาวีที่ห้องวิจัยเขาบอกเธอว่ามีความจริงเรื่องกล้าจะบอกจากนั้นก็ยื่นแก้วน้ำส่งให้เธอและบอกว่าเขาอยากให้ใหม่มาที่นี่เพื่อให้เห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเองวีค้นพบว่าพลังงานของวิญญาณจะเกิดขึ้นได้จากความแค้นและความเป็นห่วงเขาขึ้นมาดูดบุหรี่อยู่บนดาดฟ้าเมื่อกลับมาที่ห้องใหม่ก็นอนหลับอยู่ที่โซฟาเพราะวีเป็นคนวางยาในน้ำเอาไว้วีค่อยๆปลดกระดุมเสื้อใหม่ออกมาเขาท้าทายกล้าและกระชากเสื้อของใหม่ออกจนหมดไฟดับลงทันทีวีตะโกนออกไปว่าเขาก็ชอบใหม่อยู่เหมือนกันจากนั้นก็เข้าไปคล้อมตัวใหม่ไว้วีถูกกล้าถีบจนกระเด็นลอยออกไปเขาตะโกนถามว่ากล้าอยู่ตรงไหนแล้วกระดานไว้บอร์ดก็เริ่มหมุนเมื่อมันหยุดนิ่งขาของกล้าก็โผล่มาจากด้านหลังและค่อยๆเดินออกมากล้าหายไปหลังจากเดินพ้นไว้บอร์ดและเข้ามาประจันหน้ากับวีแบบประชิดตัวและหายไปอีกครั้งวีตะโกนดีใจที่เห็นกล้าปรากฏตัวออกมาได้และบอกว่าเราทำสำเร็จแล้วแต่กล้ากลับไม่ดีใจเหมือนกันกับวีเขาใช้พลังล้มข้าวของในห้องและจับวีกระแทกไปมากับกำแพงวีพยายามเดินหนีแต่ก็โดนเขาผลักกลับไปกองลงกับพื้นอีกครั้งกล้าเข้ามาลากร่างของเขาไปที่โถงตรงกลางตึกและใช้พลังผลักวีลงไปกล้าดึงเนคไทไว้วีหัวเราะมาเสียงดังและบอกว่าเรามาถูกทางแล้วแต่พูดยังไม่ทันขาดคำกล้าก็ปล่อยให้เขาตกลงไปด้านล่างทันทีวีตกลงมาด้านล่างในสภาพขาบิดเบี้ยวเขาหยิบมือถือขึ้นมาอัดคลิปบันทึกการทดลองที่ใช้แฟนของกล้ามาเป็นตัวกระตุ้นความรู้สึกด้านลบทำให้วิญญาณของกล้าปรากฏตัวขึ้นมาเป็นครั้งแรกระหว่างที่กำลังอัดคลิปขาของวีก็ถูกยกขึ้นและลากไปกับพื้นเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในห้องดับจิตและนอนอยู่ข้างๆศพของคนตายจู่ๆศพข้างๆก็ลุกขึ้นมาซิปใส่ศพค่อยๆรูดลงจนสุดแล้วร่างด้านในก็ค่อยๆโผล่โฉมออกมากล้าฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในร่างของตัวเองวีพยายามหามือถือเพื่อถ่ายคลิปของกล้าเก็บไว้แต่กล้ากลายเป็นผีที่ดุร้ายไปแล้วเขาจับวีโยนไปที่พื้นอีกครั้งวีบอกกล้าว่ามึงเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอถ้าเราอยากได้คำตอบจริงๆเราต้องกล้าล้ำเส้นกล้าเข้ามาบีบคอวีจนเขาหมดสติทั้งสองคนได้มาเจอกันอีกครั้งในโลกหลังความตายกล้าบอกว่าเขากลายเป็นปีศาจและก็ทำให้วีกลายเป็นปีศาจไปด้วยกล้าขอบใจวีที่รักษาสัญญา แต่ถึงเวลาที่เขาต้องหยุดแล้ววีไม่อยากปล่อยให้กล้าตายไปฟรีๆกล้าเลยบอกว่าเขาทำดีที่สุดกับทุกคนแล้วและเขาก็ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรอีกกล้าบอกลาวีและบอกว่าเขาต้องเดินทางต่อแล้ววีกลับมามองร่างของตัวเองเขาเห็นกล้ากำลังปั๊มหัวใจเขาอยู่จากนั้นวีก็เข้าร่างได้สำเร็จเมื่อเขาลืมตาขึ้นมากล้าก็ล้มตัวลงบนร่างของเขาวีถูกยึดใบประกอบวิชาชีพเขากลับมาที่บ้านของตัวเองและส่งผลงานวิจัยให้กับหนังสือ The Experiment แต่งานของพวกเขาก็ไม่ผ่านเกณฑ์ที่จะได้ตีพิมพ์วีเอาโน้ตบุ๊กมาคืนให้กับใหม่และขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นคืนก่อนใหม่ไม่ติดใจเอาผิดเขาและบอกว่าคืนนั้นเธอได้เจอกับกล้าในฝันเธออยู่ที่ทะเลที่หนึ่งและเห็นกล้ายืนอยู่บนชายหาดพร้อมกับแสงเหนือรอบด้านในคืนนั้นเธอเห็นกล้ายิ้มอย่างมีความสุขและในฝันนั้นกล้าถือนิตยสารอยู่เล่มหนึ่งซึ่งมีหน้าของพวกเขาอยู่บนปกวีนึกถึงวันที่เขาเจอกล้าในโลกหลังความตายกล้าบอกให้วีใช้ชีวิตที่เหลือเผื่อเขาด้วยวีจึงตัดสินใจลบไฟล์ทดลองทิ้งทั้งหมดและใช้เวลาที่เหลือทดลองกับสิ่งต่างๆที่เขาเจอไปตลอดชีวิตเป็นยังไงกันบ้างครับดูจบแล้วยังสงสัยกันอยู่ไหมครับว่าผีมีจริงไหมแล้วถ้าไม่เชื่อจะกล้าไปลองพิสูจน์แบบนี้กันบ้างหรือเปล่าเอาเป็นว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทดลองหาคำตอบกับสิ่งที่เราไม่รู้นะครับแต่ก็อย่าทำอะไรที่มันจะเดือดร้อนกับคนอื่นหรือทำให้คนที่เรารักต้องมาเสียใจทีหลังแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะนะครับและที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆขอบคุณทุกคนที่รับชมและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ